เมียงนาคูชุดละ35 50 บาทได้บักหลายนี่ มาย่างตลาดเขาวงพี่น้อง ตลาดเขาวง ตอนกลางวัน ตอนกลางเว้น เดี๋ยวจังมาซื้ออัน ถุงมือดาวมีอยู่ดอก
เสียม
มีบ่โอ้นั่นลืมเลยตอนเลี้ยงเสียม บ่ นี่เฮียไปดาวย่างก่อนจ้ะ
มีเสียมขายบ่ค่ะ
ตั๊กแตน หนูนา สดๆ โอ้ยผัก
10 บาท
10 บาทงามๆเนาะ
ยายเขาเอิ้นหอมหยัง
หอมหยังบ่ถามเพิ่นพุ่นแล้ว
หอมเลย
หอมเลย
บ่เป็นหัวแม่นบ่
ไปปลูกได้พร้อม
ได้ได้มาเท่าไหร่
10 บาทจ้ะ
จะไปปลูก
โอ้ วีละ120
ไปหาอยู่หอมเลยบ่หาบ่ได้
ไปปลูก
บ้านเฮาก็เอิ้นผักบัวเลยผักบัวเลย
เฮาก็เด็ดใบออก
มันก็งาม
ย่างไปจักหน่อย
นี่แล้วย่างออกมาจังเอา
ให้เราหิวโลด ย่างออกมาเราหังซื้อโลด
ซื้อเดี๋ยวขุดทางคนมาซื้อก่อนก็สิบ่ได้
อันนี้ผักสะแงะบ่เนาะ ผักสะแงะ ไป
สะแงะ
แม่นบ่ดาวผักสะแงะบ่จ้ะวะ ไปขย่างเบิ่งซะก่อนแนวโอ้ยซื้อไว้ไว้ได้เด่นพี่น้องย่างเข้ามามันซื้อเลย เพิ่นยามันบ่เหลือ มาฮอดก็ซื้อทันที ตลาดเขาวง ตลาดอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์
อันนี้นี่ขายยังไงเนาะค่ะ
โลละ160จ้า
160
มันก็ลิ้นบ่โลบ่
ฟังกันนะค่ะ
บ่โลเลย
ได้ลิ้นเดียว
ลิ้น160ครึ่งโล
แค่ไหนมีลิ้นเดียวไปพ่ออีกมีเดียว
ไปทางหน้าก็ได้นะพี่
เดี๋ยวเอาหมเดียวไป
<laughs> เพิ่นขาดตัวเดียว
ทางหน้าคุณเพิ่นมา ทางหน้าคุณก็ได้อีกเขียง
โอ้ยแซ่บนี่
10 บาท
เนื้องัวบ้านเพิ่นโลจังไดบ่
จ้ะ ตาม อันหมูโลจักบาทเนาะค่ะ 160 160สิ
ส่ำบ้านเฮาล่ะบ้านเฮาก็ส่ำนี่ล่ะ
อันนี้งัวบ่ลูกโลเท่าไหร่คะ
280กับ200ค่ะ
อันนี้200อันนี้280
เอาคือบ่ถือเอาโลดหน่อยเจ้า
เออฝากลูกก็ได้ ใหญ่เหรอใหญ่เหรอสมัยเก่าเหรอ
โอ้
จาน
มันสะเพรา
มันสักครู่
โอ้มันสักครู่
สักครู่
นี่บักหอยหอมดาว
กินบ่กิน
คือหอยเดือเนาะ
ย่างเก่าตัวเท้า
อันนี้หอยขัว อันนี้ลิ้น
อันขายโลเท่าไหร่ค่ะ
อันไหนจ๊ะ
ลิ้น
โลอันนี้80 บาทจ้ะ
ครึ่งโล ครึ่งโล ซ้ำกัน
เขาเรียกว่าเปิดเนี่ยตลาดก็ได้เนาะ
เออเขาเจ้าขายเบิดมือ กะสิมีประมาณนี้จังว่ากะสิมาเนาะ จักโมงแล้วเด่น
เขาก็ลอกลอกลอก บ่าย 3 บ่าย 2 บ่าย 2ยังไม่ถึงหรอก แต่ก็เหลืออีกไม่กี่นาที
แต่ว่าเขาเจ้าก็ขายเบิดมือล่ะเนาะ ว่างขายเบิดมือ
บัวเลย
แต่ว่าทั้งหน้าสิบ่ทันมาว่ะที่อยู่ทั้งหน้าที่เป็นที่เฮาซื้อนั่นตะกี้แหม
คุณเคียงหมู
เพิ่นสิเอาอีกบ่
เสียวหลานกินดิ
บ่ โอ้เราสิไปให้แม่เรา
แม่เพิ่น
อันนั้นเป็นเนื้อโค
เลี้ยงดิน
เนื้อโคกระบือ อ๋อ หมูสดน่าสิมีอยู่มั้งเนาะ น่าสิมีอยู่ อันนี้เมียง เมียงหน้าคู่ อาจ้ะ เอาชุดเดียว35 บาทบ่
นี่อย่างยาย
เมียงจ้ะ
เจ้าเหรอมาเอาจ้ะ
เมียง เมียงนาคูชุดละ35 3ชุด100เอาคือเปล่า
จ่ายตัวได้กำไรเลย
อ๋อลืมพี่น้อง จ่ายเงินเพิ่นแล้วเงินทอนแล้วไม่ได้สิไป ลงหน้าลงหลัง เอา บ้านนี้ผู้นี้เอาบ่บัด อ๋อ เอาจนเบิดที่มีจักเขียง
ที่เขาบอกบ้านเฮาที่เราผู้เฒ่าแถวมา ผู้เฒ่าซิ่งคือ
เอาหน่อย คือว่าเจ้าบ่ซื้อหมาก
บ่มีดอกค่ะ สิให้ผู้เฒ่าเที่ยว บ่มีดอกค่ะ บ่เที่ยวหมาก เออ ผู้เฒ่าซิ่งตัวแม่
<laughs>
เอาลาบปลาไว้
ลาบปลา จะปลาว่าไง
เขาเจ้ากำลังวางของพี่น้อง เดี๋ยว ปู บางบ่อแท้ 100% บางป่า
เลือกได้เด้อจ้า ถุงหนึ่งก็ขายค่ะ ปลาไม่กินเด้อจ้า บ่เค็มเด้อ
ขามถุงเท่าใดเนาะ เอาในออกไปเนาะ
ยัง จะเอ็ดบ่ทัน แกะคืนนี้
ได้หยังอะดาว
ซื้อเห็ด
ว่าสิย่างไปทางพุ้น ถ้ามีกุ้งเต้นซั่นดอก
มีหยังมันยังมีแก้วเลย
มุ่นนั่นไป บ่ทันได้
ได้แก้วได้เมี่ยง
ได้แต่เมี่ยงจ้ะ หมู่เจ้าไปทางใดแล้ว
เอาไหมค่ะ
จ้า แบ่งก็ได้มีครึ่งโล
หมู่เจ้าเดินไปทางใดแล้วเนี่ย
นี่ อันนี้แม่ อันนี้ไม่แม่น แบ่งอันนี้
เห็ดบดนะ เห็ดบดนั่น เขาใช้เห็ดบด บดทางนี้บ่
เอาก็ไม่ก็ไม่ลง มันยังมา ไม่ลงหมอคันมา
โอ้ ทันได้มา ไม่ใช่ได้เห็ดบด แต่ว่าเห็ดบด
ไหนล่ะเด็กที่เพิ่นไปไหนแล้วล่ะ มีเห็ดบด อันเฮ็ดหยังก่อนนะเฮ็ด
โลจังได
200 ถุงละ 200 อันนี้สิซื้อโลละ 5 โล อันนี้ครึ่งโลเขาแบ่งแต่นี่ครึ่งโล นี่เป็นครึ่งโล สั่งก่อน เพิ่นสิสั่ง
ราคาสูงหมดแต่
แตงแพงสิ อันนี้เครื่องในไก่ ใส่
ลิ้นงัวกับลิ้นหมู ลิ้นงัว 180
เออ นี่เด้ ไข่มดแดง ดาวบ่สนใจบ่ไข่มดแดง
สูงยาย ไข่น้อย เท่าใด
ไข่น้อย จักบาทบ่แม่ค่ะ
50 จ้ะ กล่องนี้สองกล่องนี้
แม่น
ครับ โอ้ย ไปกะเต
อันเอานี่จ้ะ
สองของเพิ่นนี่
ก็เลยจักร้านนี่นะ เบิดละบ่
ครับ
ยังอยู่ค่ะ ยังอยู่พี่ ยาของเพิ่นสองหมกนี่
จ้ะ เอาสองหมกนี่จ้ะ
ก็สิผู้เดียว
เป็นนี่ไว้ซื่อๆ เห็นบ่ 50 บาทได้บักหลายนี่
ตัวหมกไหน
อันนี้เอาสองจ้ะ
นี่เขาเอานี่กันนะ
นี่ครับ
ค่ะ อันนี้เอาหมกได้จ้ะ
อันใดก็ได้
สองห่อนี่บ่
เหลือหมกเดียวบ่
น่าจะเอาจักห่อ
เอาห่อเดียวจ้ะ เอาใส่ถุงหรือบ่ไม่ห่านหมก
อันนี้เหลือสอง เอาให้ยายหมกเดียวติดต่อกัน
สองหมก บ่ได้จ้า อัน
สองอันเพิ่นเอาเบิดแล้วเห็นบ่
เดี๋ยวเอาเงินทอนก่อน
วางแป๊บเดียวเบิดเลย ไข่มดแดงขายดี เพิ่นหาเอง วางลงแป๊บเดียวเนาะ เบิดเลย ตำบักหุ่งเป็นตาแซ่บร้านใดเนาะ เฮาสิไปหากินร้านใดเนาะ ไป ได้แล้วพี่น้อง กับข้าวกะของกะคล้ายๆ บ้านเฮานั่นล่ะพี่น้อง เขาวง เอาไป
ไปเบิ่งบ่
เอาไปเบิ่งบ้านเฮาก็ ถ้ามันมีทางบ้านเฮา เฮาก็ไปเบิ่งบ้านเฮาโลดไป บ่ซื้อดอก ซื้อแต่กับข้าวกับน้ำ เออ ไปซั่น อ่ะ ไป กลับแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเฮาเบิ่งแล้วเฮาออกมานี่คือเก่าหน่อย จ้ะ